โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง เราขอแนะนำเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อราคารหัสเกม ROV มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน ทั้งเพจมีเครดิตที่ดี ไม่มีโกง ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีรหัสให้เลือกมากมาย สนใจเข้าไปดูในเพจได้นะครับ เริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาท มีแรงคอนถูกๆเยอะ สนใจซื้อ ไอ ดี ทักไปที่เพจได้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนะครับ โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้คนอยู่ช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งครับ เป็นกำลังใจคนทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้กับเพื่อนด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยววันนี้มาดูกิจกรรมในเกม ROV กันเนาะ มีกิจกรรมอะไรเข้ามาอัปเดตกันบ้าง โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลย เดี๋ยวก็เข้ามาตรงไอ้นี้ก่อน รับฟรี skin ฟรี ก็คือตรงนี้เนาะ ชึบ อ่า ก็มาช่วยกันหน่อยละกันเนาะ เรามาได้ skin ฟรีไปพร้อมกัน <laughs> มาแลกกันก็ได้นะ ก็คอมเมนต์บอกกันได้ แต่ว่ามันต้อง add เพื่อนก่อนมั้งถึงจะได้ อันนี้โค้ดของเรานะ แล้วเราจะก๊อปโค้ดไว้ใต้โพสต์นี้เลย ก็ใครสนใจก็มาแลกกันได้นะ เผื่อจะได้ฮีไม่เรียกว่าอะไร เรื่องใช่ไม่ใช่ได้ฮีโร่สิ ได้ skin ฟรีๆกันเนาะ โอเคครับ ก็ก๊อปไปแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวไปดูกิจกรรมในวันนี้กันว่ามีกิจกรรมอะไรเข้ามาอัปเดตกันไหม อันนี้ login โอ้ ได้ต้อง สองร้อยยี่สิบสอง login รับไอเทมฟรีมากมาย สามสิบเอ็ด มกราคมถึง สิบสาม กุมภาพันธ์เนาะ ใครสนใจก็ไปดูกันได้ อันนี้เราก็ทำคลิปรีวิว skin นี้ไว้ในช่องแล้วนะ ใครสนใจก็ไปดูกันได้นะ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูหน้าถัดไปกันเนาะว่ามีกิจกรรมอะไรเข้ามาอีกไหม ฮึบ โอเคครับ สำหรับกิจกรรมที่เข้ามาวันนี้เนาะ ก็เป็นวงแหวนเวทญี่ปุ่น เล่นหนึ่งครั้งเพียง สามสิบ คูปอง ลุ้นรับ skin ของคาเฟนี่ อารัม ไอริ เรียวมะ ทาร่า แล้วก็เคส ทั้งหมด หก skin เลย แล้วก็สามารถสะสมดอกซากุระ เพื่อนำไปแลกรับ skin ถาวรได้ในหน้าร้านค้า มาพร้อมกับแพ็คคัมภีร์ขั้นสูง ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จำกัด หนึ่ง ครั้ง จาก หนึ่งร้อยห้าสิบ คูปองเหลือ เจ็ดสิบห้า คูปอง ระยะเวลาของกิจกรรมนะครับ สามสิบเอ็ด มกราคมจนถึง หก กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะ ก็ใครสนใจ skin แนวญี่ปุ่นญี่ปุ่น แล้วก็เป็น skin skin ระดับ มันก็มีระดับ ultimate ด้วย มันก็น่าสนใจนะ ก็ถ้าใครสนใจก็ลองไปเล่นดูกันได้นะ เผื่อสุ่มเราอาจจะได้ แล้วก็มีแพ็คคัมภีร์ลดราคาด้วย เดี๋ยวท้ายคลิปเราอาจจะรีวิว skin ที่เรามีให้ทุกคนดูแล้วกันเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกิจกรรมนี้กันนะ โอเคครับ ก็กดเข้ามา อันนี้สำรวจแดนมังกรรับ skin ของวาลไฮ อันนี้เราก็รอมันอยากได้ เราไปดูรีวิวมามันสวยมาก อันนี้สิ้นสุดการรอคอยกับ Battle Pass ซีซั่นสามสิบสอง เนาะ ก็ใครสนใจก็ไปดูกันได้นะ เราก็ทำคลิปรีวิวไว้แล้ว รีวิว skin ต่างๆด้วย โอเคครับ เข้าไปหน้าร้านค้ากัน
神の恩恵を授かりし者。祖を神の子という。
โอเคครับ ก็มาตรงแนะนำมุมขวาล่างเนาะ ก็จะเป็นแพ็คคัมภีร์ลดราคาจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ คูปองเหลือ เจ็ดสิบห้า คูปอง ชุดสุดคุ้มเปิดผู้รับคัมภีร์ขั้นสูง ยี่สิบห้า ชิ้นจำกัด หนึ่ง ครั้งเนาะ จาก หนึ่งร้อยห้าสิบ คูปองเหลือ เจ็ดสิบห้า คูปอง โอเคครับ เดี๋ยวเรามาซื้อแพ็กเกจนี้เนาะ แล้วก็ลองไปสุ่มกิจกรรมอันนี้ทุกคนดูกัน ดูซิว่าจะออกง่ายหรือออกยาก ทุกคนคิดว่าออกง่ายหรือออกยาก ต้องเข้าไปดูอะ ไม่รู้เหมือนกัน โอเคครับ เดี๋ยวกดซื้อเลยนะ
この場所に神が降り。
โอเค ก็กดซื้อมาแล้วเนาะ โอเค ได้เป็นอะไรเอ่ย ได้เป็น ได้เป็นคัมภีร์ขั้นสูง ยี่สิบห้า ชิ้นนั่นเอง <laughs> โอเค
お初にお目にかかる。
นี่ชุบ
よろしく頼む。
กินไอริ ก็เท่ดีนะ เผื่อใครสนใจก็ไปสุ่มกันได้ ในกิจกรรมนี้ก็มีเหมือนกันนี่เนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเข้าไปตรงวงแหวนเวทอัญเชิญกันนะโอเคครับ ก็เข้าไปหน้ากิจกรรมแล้วเนาะ ก็มาดูอัตราการออกก่อนละกัน อักขระอัญเชิญ อืม ไม่ใช่ สิบ กุมภาสิ ไม่ใช่ หก กุมภา อ่า นี่ไง วงแหวนเวทญี่ปุ่น สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกห้า จนถึง หก กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า นะ ในการเล่นหนึ่งครั้งใช้ สามสิบ คูปอง สกินถาวรโอกาสออก ศูนย์จุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ โห โอกาสออกน้อยมาก ก็ออกน้อยมากเป็นปกติอยู่แล้วส่วนดอกซากุระก็คือ สามสิบเก้าจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ โอ้ สามสิบเก้า อ๋อ สี่สิบ กว่าเหรอ ประมาณ สี่สิบ เนาะ เกือบเกือบ สี่สิบ อีโมจิ เอฟเฟกต์ หรือชิ้นส่วนรูนที่ หกสิบจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ อืม ก็น่าจะได้ อีโมจิ เอฟเฟกต์ ชิ้นส่วนรูนเยอะหรือเปล่านะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวต้องลองสุ่มดูเนาะว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า โอเคครับ เดี๋ยวไปดูพวกของรางวัลที่ใช้ในการแลกอะว่าต้องใช้แต่ละสกินอะใช้ดอกซากุระกี่ดอกถึงจะแลกสกินนั้นได้ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันนะ โอเคครับ ก็ออกเนาะ ปึ๊บ อ้าว โอเค แล้วกดตรงแลกเปลี่ยนตรงนี้ ของแลกของรางวัล วงแหวนเวทญี่ปุ่นนะ เออเราก็มีอาราม มีคาเฟนี่ มีทาร่าแล้ว แต่ว่าเราไม่แน่ใจนะว่าใช้กี่ดอกซากุระ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันได้ ส่วนสกินที่ใช้ที่เรารู้ก็ตอนนี้ก็มีไอริเนาะใช้ ยี่สิบ ดอกซากุระ เรียวมาใช้ เก้า ดอกซากุระ แล้วก็เครสใช้ หก ดอกซากุระ ก็ใครสนใจสกินไหนก็ลองมาเล่นกิจกรรมเผื่อได้ อาจจะไม่ต้องใช้ดอกกุหลาบก็ได้ อาจจะได้จากกิจกรรมเลยก็ได้นะ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันนะว่าในกิจกรรมนี้มีของรางวัลอะไรกันบ้าง อืม อ้าว กดผิดโทษที อันนี้เนาะ แล้วกดเข้าไปเลยตรงภาพตรงไหนก็ได้ คลิกเข้าไปแบบนี้ ชึบ อ้าว โอ้ยเครื่องค้าง โอเคครับ ของรางวัลหายากเนาะ ก็มี skin ของอาราม skin คาเฟนี่ skin ไอริ skin เรียวมะ skin ของทาร่า แล้วก็ skin ของเครส แล้วก็มีดอกซากุระ ยี่สิบ ดอก ดอกซากุระ ห้า ดอก ดอกซากุระ สาม ดอก แล้วก็ดอกซากุระ สอง ดอก อ่ะ แล้วก็มีดอกซากุระ หนึ่ง ดอกอีกหนึ่งอันนะ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูของรางวัลทั้งหมดอีกรอบนึงเนาะ ในกิจกรรมนี้ก็ เอาจริงถ้าใครเป็น main ตัวไหนเนี่ยอยากได้ก็จัดเถอะ <laughs> จริงมันสวย skin แนวนี้ก็สวยดีนะ อ่า ของรางวัลที่มีโอกาสได้รับก็มี skin ของอาราม skin คาเฟนี่ skin ไอริ skin เรียวมะ skin ทาร่า แล้วก็ skin ของเครส ดอกซากุระ หนึ่ง ชิ้นถึง ยี่สิบ ชิ้น กล่องชิ้นส่วน rune ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยห้าสิบ rune เอฟเฟกต์หนึ่งวัน แล้วก็อีโมจิหนึ่งวันนะ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันเนาะว่าแต่ละ skin หน้าตาไง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
八百万の神よ、我に導きよ。
役者になったみたいで楽しいわ。
半蔵参上。
天は高く鳥の飛び回るに任せ、海は広く魚の飛び跳ねるに任す。
I've got ice in my veins, fire in my soul.
I am the terror of the seas!
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมคูปองเกม ROV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ เราขอแนะนำร้านนี้เลย Melo Top Up ร้านนี้รับเติมคูปองเกม ROV และเติมเงินเกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียงเลข Open ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เติมไวเติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจคลิกลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ at Melo Top Up อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ ร้าน Melo Top Up เปิดให้บริการ แปดโมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับ หรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code อันนี้ได้เลย ครับก็ได้เห็นทั้ง หก สกินแล้วเนาะ แล้วก็ฝากสปอนเซอร์ของเราด้วย แล้วลองมาสุ่มครั้งที่หนึ่งกันละกันว่าจะเป็นยังไงนะ ฮึบ มาดูกันว่าจะออกง่ายหรือออกยากนะ ฮึบ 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 เป็นดอกซากุระไหม เหมือนปะโอ้ ขอโทษครับ เราขอปฏิเสธกันนะ โอเคครับ ไว้ในคราวหน้าเลยคราวหน้า <laughs> ขอโทษด้วย โอ้ย ออกง่ายอยู่นะ ได้หนึ่งดอกแล้วอะ เราดูซิครั้งต่อไปจะได้หรือเปล่า ฮึบ อืม เอ๊ะ เริ่มเกลือหรือเปล่าเนี่ย เอฟเฟกต์สังหารแล้วนี่ อ่ะ เราไปดูครั้งที่สามดูซิว่าจะออกง่ายหรือออกยาก ฮึบ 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 วาดดอกซากุระ เกี่ยวปะไม่เกี่ยวไม่รู้ ไม่อยากวาด ฮึบ เพื่อได้เป็นเอฟเฟกต์อันนี้แหละ โอ้ เอฟเฟกต์จอมมารอีกแล้ว หรือว่าวาดไม่สวยเอาวาดใหม่ เกี่ยวปะ ไม่รู้ ครั้งที่สี่ เฮ้ย ได้สองดอกเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย น่าสนใจอยู่นะ กิจกรรมนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวขอต่อ ต่อสิ ต่อไปครั้งที่ห้า ฮึบ ชึบ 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 ได้ไหม ได้ไหม ดูซิมันจะได้กี่ดอก ฮึบ เฮ้ย ได้อีกแล้ว เฮ้ย น่าสนใจ แล้วเราสุ่มจนแลก skin case ได้เลยแล้วกัน <laughs> ดูมันออกง่ายอ่ะ เออ ต่อ ต่อได้ไหม เฮ้ย ได้อีกแล้ว แล้วว่าดอกมันดูออกง่ายจัง เราคิดไปเองหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวดูซิ จึ๊บ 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 นี่ครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ลืม หกปะ หรือเจ็ด เอ ได้ปะ ได้ไหม ได้ไหม เฮ้ย ได้อีกแล้ว นี่ได้ครบหกดอกแล้วเร็วมาก เฮ้ย เฮ้ย มันเร็วมากเลยอ่ะ ไม่คิดว่ามันจะได้เร็วขนาดนี้ สุดยอด ฮู้ ได้ skin ด้วย เฮ้ย มันก็เสียไม่เยอะหรอกมั้ง ห้าหกครั้ง เออ ใครสนใจก็ลองไปสุ่มกันได้นะครับ <laughs> ก็แนะนำเลย ดูได้ skin case แล้ว <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวไปรีวิว skin ที่เรามีไว้ท้ายคลิปแล้วกันเนาะ ถ้าใครสนใจจะเล่นกิจกรรมในเราอยากได้ skin ไหนก็ลองมาเล่นดูเผื่อได้ ดูเหมือนออก ดอกซากุระดูออกง่ายเหมือนกันนะ อืม เท่าไหร่ สามเก้าเปอร์เซ็นต์ ป่ะ อืมอืมก็ถ้าใครสนใจก็ลองไปดูกันได้นะ โอเคครับ เดี๋ยวไปดู skin ต่างๆกันละกันนะ
神の恩恵を授かりし者。
祖を神の子という。
โอเคครับ ก็มาเริ่ม skin แรกเลยเนาะ skin ที่ของอารัมเลย แล้วก็มาดู skill ต่างๆแล้วกันเนาะว่าเป็นไงบ้าง นี่ก็ไม่ได้จับอารัมมานานแล้วหลังๆ <laughs> เออเดี๋ยวว่าจะกลับไปเล่นอารัมบ้างเนาะ ถ้า warp ก็สวยดีนะสำหรับ skin นี้ ก็แบบอัญเชิญไป เรียกว่าอะไร เดินทางไปที่ศาลเจ้า แต่ก็มาโผล่ตรงนี้
なおき正しき真心持ちて、
ถ้าเราเป็นอารัมคงงงว่าเราเปิดประตูผิดด้านมาเนี่ย
誠の道にたごうことなかれ。
<laughs> นี่ฉันเรียกกับศาลเจ้า ปรากฏสิ่งที่โผล่คือโผล่ตรงนี้ <laughs> โอเค โอเคครับ เดี๋ยวมาดูการโจมตีปกติของ skin อารัม skin นี้แล้วกันเนาะ ก็นี่เนี่ย ก็น่ารักดี สวยด้วยแหละ ไม่เราว่ามันไปทางสวยมากกว่า skin เนี่ย น่ารักต้องเป็นอีก skin หนึ่ง skin ของคาเฟนี่อันนั้นน่ารัก <laughs> โอเคครับ อันนี้ skill หนึ่งเนาะ ลองสังเกตว่าแต่ละท่าในการปล่อยกระดิ่งครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามอ่ะ จะมีท่าในการปล่อยกระดิ่งที่แตกต่างกันเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราปล่อยเสือไปก่อน อันนี้เป็น skill สองเนาะ ดูนะ ท่าที่หนึ่งฮึบ ท่าที่สองหมุนตัว ท่าที่สามกระโดด นี่ประมาณนี้นะสำหรับ
愛しき者よ、
skin อารัม อันนี้เป็น
他はいずこへ。
skill ที่สอง เขาจะปล่อยเสือออกมา ใครโดดก็ย่ำก็ย่ำ <laughs> โอเค เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวไปดูที่ skin Ultimate Skill นะ Ultimate Skill ก็ถ้าไม่มีกระดิ่งอ่ะ พอจับ พอใช้ ulti ก็กระดิ่งออกมาหมดเลยอะไรเงี้ย อืม ก็เป็นตัวที่น่าสนใจนะ เราชอบ skin นี้อย่างหนึ่งก็คือดูถ้าพอใช้ ultimate อาจจะมีเรียกว่าอะไรยันเนาะอยู่ข้างล่างใต้เท้าด้วย เออแล้วมันสวยมาก ก็ใครสนใจก็ไปลองซื้อกันได้นะสำหรับ skin นี้ ซื้อหรอต้องสุ่มดูในกิจกรรมนี้แหละเนาะ อันนี้มีท่าเต้น ท่าเต้นตอนมีกระดิ่งใช่ปะ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวไปดู skin ถัดไปกันนะ
役者になったみたいで楽しいわ。
โอเคครับ มาที่ skin ถัดมาเนาะ เป็น skin ของคาเฟนี่ skin นี้จัดไปแล้วน่ารักเลย เป็นกระต่ายโมจิด้วย น่ารัก โคตรชอบอะ น่ารัก แต่ไม่ค่อยได้มาเล่นบ่อย เล่นไม่ค่อยเก่ง
桜が舞い散る中、
เล่นแล้วกลัวแจกมากแต่น้องน่ารัก
お花見ができたら素敵ね。
นี่นี่ถ้ายิงปกติน่ารักเลย เดี๋ยวปิดเทนกันให้อยู่เฉยๆกัน จะตามยิง ปัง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  น่ารัก ยิงออกมาเป็นปืนกลกีบดอกซากุระ
祭りはまだまだこれからよ。
โคตรแนว โคตรคิดได้ อันนี้ skill หนึ่งเนาะ เป็นลำแสงซากุระ ดูแรงมาก แรงจริงๆ โอเคครับ เดี๋ยวต่อไปไปดูที่ skill สองกันแล้วกันเนาะ ก็จะเป็นวิ่งเร็ว ตืดๆๆถ้ายังเป็นปืนกลอยู่จะเป็นวิ่งเร็วนะ แต่ถ้าเราเปลี่ยนโหมดเป็นโหมดเรียกว่า ปืนที่เป็นเลเซอร์ อันนี้จะเป็นสไลด์ไปแล้วยิง นี่แล้วก็เป็นเรียกว่าอะไรโบที่เป็นอยู่ข้างหลังก็แบบขยายใหญ่ขึ้นหน่อย สวยดีเหมือนกันนะ แล้วก็ต่อไปเป็น Ultimate Skill นี่ ซากุระ กิวซากุระ นี่ทางต้นคือล่วงใส่ <laughs> อืม แต่เราชอบเวลายิงแล้วมันมีรูปดอกซากุระปรากฏออกมาด้วย มันสวยดีนะเนี่ย แล้วเป็นม่านเปิดด้วย เราชอบคนคิดเขาคิดได้ไงโคตรเก๋เลยอะ โอเคครับ ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับ skin ของคาเฟนี่ ก็ใครสนใจก็ลองไปสุ่มในกิจกรรมได้นะ เผื่อได้ skin นี้น่ารักมากเลยครับ <laughs>
天は高く鳥の飛び回るに任せ、海は広く魚の飛び跳ねるに任
โอเคครับ มาที่ skin ถัดมาเนาะ เป็น skin ของเรียวมะ skin นี้ก็เท่มาก เท่สุดๆไปเลย <laughs> นี่ดุกดิกดุกดิกดารุมะ ก็เอฟเฟกต์นี้เราเอามาใส่เองเนาะ ก็ไม่ใช่เอฟเฟกต์ของทาง skin ก็สำหรับเรียวมะเราว่าพูดถึงชุดแต่งกายโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะ
彼らは不思議に思うだろ
นี่ อันนี้ก็เป็นการโจมตีเป็น passive ปะเหมือนถ้าดอกสีแดงเต็มอะ
う。なぜ私の刀に別の人間の名が刻まれている。
แล้วถ้าโจมตีต่อไปเนี่ยจะเป็นแบบการโจมตีแบบพิเศษ คือแต่จริงเราก็ไม่ค่อยเรียวมาเราก็ไม่รู้หรอกนะ <laughs> ไม่ใช่สายนี้เลย นี่เนี่ยนี่เนี่ย อันนี้โจมตีปกตินะ ถ้าต่อสีแดงเต็มก็จะเป็นการโจมตีแบบพิเศษแบบเมื่อกี้ นี่อย่างนี้เลย นี่ skill skill หนึ่งอะเรางงตลอดเลย พอเราเอาเราอะ ชินกับการเอาลูกศรอะ ไปตรงศัตรูใช่ปะ แต่อันนี้มันเหมือนเป็นต้องทิศตรงข้ามมั้ง รู้สึก จริงๆเราก็ชอบนะที่แบบการโจมตีต่างๆเป็นใบเมเปิลออกมาร่วงๆเงี้ย เออ มันดูเท่ดีเหมือนกัน ไม่รู้มาจากไหน แต่ว่าก็สวยดี โอเคครับ อันนี้ skill สองเนาะ แล้วไปมาดู skill ultimate กันแล้วกันเนาะ นี่ใบเมเปิลมาเพียบเลย ก็คือมาทั้งสวน ไม่ใช่ ก็โอเคนะสำหรับ skin นี้ของเรียวมะ ก็ใครสนใจก็ไปสุ่มในกิจกรรมได้นะ โอเคครับ เดี๋ยวไปดู skin ถัดไปกันนะ เป็น skin ของทาร่าเลย เป็นไมเมเปิลกันแหละ bye
With great hammers come great responsibility.
โอเคครับ ต่อมาเป็น skin ของทาร่า skin นี้เลยนะ ก็เราก็ว่าโอเคนะสำหรับ skin ทาร่า skin นี้ ส่วนตัวก็ชอบอยู่เหมือนกัน ก็ ที่จริงแต่ก็ไม่เล่นทาร่าแต่ก็ชอบนะ skin นี้มันดูแรงเดีย โดยเฉพาะ skill หนึ่งอะดูแรงมาก นี่ อันนี้ถ้าโจมตีปกตินะ ยังไม่ใช่ skill เราชอบตอนใช้ skill หนึ่งมากเลย มันดูรุนแรงสุดๆไปเลย ดูนะ ไม่ไม่เอาโจมตีปกติก่อน เดี๋ยวค่อย ชึบ ชึบ โอเค นี่ทุบพื้นแตก แล้วคือแตกเกินเบอร์ด้วยนะ แตกจนแบบหินทะลุขึ้นมา <laughs> สุดไปเลย skin เนี้ย อืม แล้วก็ต่อไปเป็น skill สอง อืม เนี่ย เข้ากับเรียวมะเหลือเกิน เป็นคู่จิ้นอีกคู่หนึ่งหรอ ไม่รู้ โอเค อันนี้ Ultimate Skill มันคือใบไม้โผล่มาจากไหนไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยแต่สวยดี ใช้ได้เนี่ย ใช้คู่กับ skill ต่างๆก็ใช้ได้นะ <laughs> โอเคครับ สำหรับทาร่าก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวไปดู skin สุดท้ายกัน skin ของเคสนะ โอเคครับ มาที่ skin สุดท้ายนะ skin ของเคสเลย ก็รีวิวเกือบหมดทุก skin เลย มันขาดแค่ skin นี้ที่เราไม่มีคือไอริ เรามีระดับ เอ่อ เอส ดี ไม่มีระดับ Ultimate ก็เป็น skin ที่ใช้ได้นะสำหรับเคส skin เนี้ยเท่ดีเหมือนกัน เดี๋ยวไปดู skill ต่างๆแล้วกันเนาะ เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าเราไม่ค่อยได้เล่นเคสเท่าไหร่ แล้วก็ไม่แน่ใจว่า skin นี้เป็นไงเนาะ แต่ดูเป็นพ่อค้าซูชิมากสุดๆไปเลย โจมตีปกติก่อนแล้วกันเนาะ ชุบ ชุบ อืม เอามีดครัวมาพัน อันตรายนะหนูอย่าถือมีดอย่างนี้ <laughs> นี่ skill สอง ผลักออกไปด้วย แล้วมีอะไรอ่ะ หลุดออกมาด้วยอ่ะ อะไรอ่ะ ส้มเหรอ อันนี้อะไร น้ำซุป <laughs> ทำไมน้ำซุปแฮะ เออก็เข้ากับธีมดีเนาะ เออ ธีมน้ำซุป มีอะไรนะ นารูโตะป่ะ จำไม่ได้แล้ว ไอ้ที่เป็น ที่เป็นลูกชิ้นขาวๆแล้วมีวงชมพูตรงกลาง นี่ ชุบ อันนี้ร่างใหญ่ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ น้ำซุปป่ะ มันปุดๆ หรือแมกมา น่าจะเป็นน้ำซุปมั้ง เดี๋ยวไม่เข้ากับธีม นี่ skill สอง ชุบ แล้วก็มี skill หนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแปลงแรกรอบหนึ่งนะ เมื่อกี้แค่ skill สองเอง ยังไม่ skill หนึ่งเลย skill สอง ชุบ skill หนึ่ง โอ้ ทำให้น้ำซุปเดือดมาได้ แล้วมีอะไรทะลุออกมาด้วยอ่ะ <laughs> มองไม่ทัน ชิคุวะเหรอ <laughs> มั่ว ไม่รู้ โอ้ ใครรู้คอมเมนต์บอกได้ เบคอนปะ ไม่รู้ มั่วหมดแล้ว ใครรู้คอมเมนต์บอกกันได้นะสำหรับ skin นี้ของเคส ก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ แต่ก็เป็น skin ที่ น่ารักดีนะ ตลกดีอะ ชอบชอบชอบ โอเคครับ สำหรับ skin เคสก็น่าจะประมาณนี้นะ ถ้าใครสนใจก็ไปสุ่มในกิจกรรมกันได้นะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ใครสนใจกิจกรรมนี้ก็ลองไปสุ่มกันได้นะ ส่วนตัวนะ เราคิดว่าส่วนตัวเราคิดว่ามันก็ออกง่ายอยู่ แต่ว่าไม่รู้ว่าลองไปสุ่มกันดูแล้วกัน แล้วก็คอมเมนต์บอกแล้วกันเนาะว่าใช้กี่คูปองกันได้แต่ละ skin ออกมา แต่ของเราใช้ไม่เยอะแหละ เพราะว่ามีคัมภีร์เก่าอยู่ด้วย โอเคครับ ก็ใครสนใจก็ลองไปเล่นกันได้เนาะ ก็ฝาก อะไรนะฝากสปอนเซอร์เราทั้งสองเจ้าด้วยนะ เพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV แล้วก็อีกเพจหนึ่งเพจ Melo Top Up เพจบริการเติมเงินเกมออนไลน์ เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนเฉาะใช้เพียงเลข Open ไอ ดี เท่านั้นนะ ก็เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ของทั้งสองเพจไว้ใต้คลิปนี้เลยเผื่อใครสนใจก็ฝากอุดหนุนสปอนเซอร์เราทั้งสองเจ้าด้วยนะ โอเคครับ ก็ อืมต่อไปก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วย ขอบคุณครับ สุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับ ฝันดีนะ บาย